วันนี้คุณครูมา แนะนำเรื่องของการเขียนบทเช่นเคยนะครับ ให้กับนักเรียนที่จะทำหนังสั้นนะครับ ในการทำหนังสั้นนั้นจำเป็นจะต้องเขียนบทนะครับ ถ้าเขียนบทได้ดี น่าสนใจนะครับ ก็จะมีคนติดตามอยากดูหนังของนักเรียนนะครับ การเขียนบทนั้น มีเทคนิคมากมายนะครับ วันนี้คุณครูจะแนะนำเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการเขียนพล็อตเรื่อง ให้น่าสนใจโดย เดินเรื่องให้ทุกคน ก็คือคนดูนะครับ มีความเข้าใจผิดในตัว นางเอกหรือพระเอกนะครับ หรือตัวเอกของเรื่องนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่ม เปิดกล้องมาเลยนะครับ ก็จะให้คนดูเข้าใจผิดนะครับ จนในที่สุด มีความรู้สึกไม่ชอบหรือ เกลียดหรือเข้าใจผิดกับตัวเอกหรือนางเอกหรือพระเอกของเรื่องนะครับ จากนั้น ก็จะเริ่มคลายปมไปเรื่อยๆนะครับ คลายปมนะครับ จนในที่สุด ก็จะเห็นตัวตน ที่แท้จริงนะครับของพระเอกหรือนางเอกนะครับ หรือนำเสนอความจริงในที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ คนดูนั้นเกิด เปลี่ยนทัศนคติประมาณนี้นะครับ หรือในทางกลับกันนะครับ ก็จะเขียนพล็อตเรื่องให้คนเข้าใจผิด ให้คิดว่าตัวเอกเนี่ย เป็นคนดีนะครับ แต่ในที่สุด เมื่อถึง ใกล้จะจบเรื่องนะครับ จึงถึงบางอ้อว่าอ้าวไม่ใช่ละเขาเป็นคนร้ายประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนบทก็สำคัญนะครับว่าจะเขียนพล็อตเรื่องเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีหนังตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นหนังสั้นของนักเรียนที่เขาทำพล็อตเรื่องแนวนี้นะครับ ไปดูกันครับ